Yo, what's up, what's up? สวัสดีค่ะ แครอทเองนะคะ กลับมาพบกับการ unboxing จะบอกว่าเราได้สั่งคอลเลกชันใหม่ของน้องแบมแบมนั่นเองนะคะ เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ CHARM'S นั่นเอง ก็เป็นการร่วมมือกันนะคะ ระหว่าง CHARM'S กับแบมแบมนะคะ ดีไซน์เสื้อนะคะก็คือเป็นที่น้องแบมแบมออกแบบเอง เราก็มาเริ่ม unboxing กันเลยดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยเราสั่งของมาตั้งแต่เดือนที่แล้วไหมพอเขาเริ่มเปิด pre-order ปุ๊บเราก็เริ่มสั่งเลย ยังไงก็ไม่อยากให้เสียเวลาเราก็มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า จะบอกว่าอันเนี้ยเราอะไม่คิดว่าจะได้ unboxing วันนี้เลย เพราะว่าเราอะเห็นทาง Official เขามาบอกว่าอาจจะมีการส่งของล่าช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่คิดว่าแบบจะได้เร็วขนาดนี้ แต่ก็แบบได้แล้วก็ดีใจค่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อแบรนด์ของ CHARM'S นะคะ จะเป็นของเกาหลี อันนี้เรา pre-order กับร้าน Set Street นะคะ ที่เป็นแบรนด์ไทย แล้วเขาแบบรับ Official มาขายอีกทีนึงอะค่ะ เขาเปิด pre-order ทั้งหมด 4 ครั้งแล้วนะ แล้วเราอะ pre รอบแรกเลยอะ เราแบบมันมีคอลเลกชันของแบมแบมเยอะมาก ชั่งใจอยู่นานเลยนะ แต่แบบสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็เลือกเสื้อที่เป็นสี two-tone นะคะ เป็นเสื้อที่แบบแบมแบมบอกว่าชอบด้วย ก็เลยแบบอย่างน้อยก็แบบสักตัวหนึ่งนะวะอะไรอย่างเงี้ย <gasps> ได้แล้ว เย้ นี่นะคะ อุ้ย มีการ์ดด้วย เป็นแบบนี้ เห็นไหม น่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนเราจะได้ใส่เสื้อน้องในวันที่แบบน้องมีคอนเสิร์ตในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ มีใครซื้อบัตรแล้วบ้าง เราอยู่โซน VIP 1 นะคะ <laughs> เผื่อใครมาเจอกันได้เลยนะคะ จะบอกว่าเสื้อนะคะมีทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ S M L เราเลือกไซส์ M ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเสื้อยูนิเซ็กที่เราแบบอยากใส่ตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยทุกออเดอร์นะคะ ถ้าเราสั่งกับ Set Street จะได้การ์ดนะคะ พร้อมลายเซ็น แต่ว่าอันนี้จะเป็นลายเซ็นที่แบบไม่ใช่ลายเซ็นสดนะ ก็จะเป็นนี้ เห็นไหม น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีลายเซ็นด้านหลัง นี่ เอาไม่โฟกัส มันก็จะเป็นประมาณนี้ เสื้อนะคะ จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ประมาณนี้เลย เห็นปะ เราขอโฆษณาเสื้อนิดนึงนะคะ จะบอกว่าแบมแบมอ่ะเป็นคนออกแบบเสื้อเอง แล้วก็สีนะคะ แบมแบมก็เลือกสีม่วงนะคะ เป็นสีที่น้องแบมแบมชอบนะคะ การออกแบบนะคะจะเป็นลายนกเป็นตัวแทนจากอากาเซ่นั่นเอง แต่ว่าน้องแบมแบมใช้เป็นนกฮัมมิ่งเบิร์ดนะคะ ก็คือมันจะแสดงถึงความหวัง ความหมายลึกซึ้งไหม <laughs> ค่ะ ก็จะเป็นการดีไซน์แบบนี้ จะเห็นนกตัวบนเนี่ย น้องแบมแบมให้ว่าเป็นตัวน้องแบมแบมเองอะค่ะ แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวแทนของอากาเซ่เป็นเหมือนแบบว่าอากาเซ่ที่แบบคอยสนับสนุนคอยผลักดันให้น้องอะบินสูงขึ้นไปเห็นปะคือแบบความหมายอย่างดี แล้วก็ ตัวปีกนะคะก็จะเป็นแบบสัญลักษณ์ที่เป็นแบบรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างจริงๆตรงเนี้ยถ้าเป็นแบบตัวเต็มอ่ะมันจะเขียนเป็นแบบ เนื้อเพลงของ Ribbon นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็น Charms จะบอกว่าแบบเสื้อ two-tone เนี่ยรู้สึกว่าแบบมัน unique นะ ถ้าแบบเราได้ใส่อ่ะ เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำแบบเป็น two-tone ประมาณเนี้ย เออค่อนข้างดีเลยอะจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยกำไรที่ได้นะคะ น้องแบมแบมก็จะไปบริจาคให้กับเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อยด้วยนะคะ แสนดีเห็นไหมว่าเราสนับสนุนคนไม่ผิดเลย น้องแบมแบมทั้งหล่อแล้วก็น่ารักแล้วก็ใจดีน่ารักที่สุดในโลก <laughs> โอเค เราจะมาลองใส่ให้ดูกันเลยดีกว่าว่าที่เราเลือกไซส์ M มาเนี่ย มันจะเป็นประมาณไหนนะคะ ไปดูกันเลย มาแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าอันนี้นะคะก็คือไซส์ M นั่นเองนะคะ เราค่อนข้างโอเคมาก เพราะว่าเราอยากได้แขนเสื้อที่มันยาวมาปิด ตรงนี้พอดีอย่างเงี้ย เห็นปะ เดี๋ยวเราจะเดินไกลๆแล้วกัน ประมาณนี้ เอวเราประมาณนี้นะคะ อันนี้เราสูง 165 นะคะ ก็จะปิดด้านหลังพอดีอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย สวยอะรู้สึกชอบนะ มันเป็นแบบ two-tone ที่แบบสีค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว เนี่ย พอใจมาก ไปอุดหนุนน้องนะคะ อันนี้ก็คือไม่แน่ใจว่ามันปิดพีแล้วหรือยัง ถ้าแบบเราสนใจที่จะสั่งซื้อลองดูคนที่แบบปล่อยสินค้าดูก็ได้อะค่ะ หรือว่าจะสั่งตามที่ของร้านเซสตรีทนะคะเซสตรีทเนี่ยก็คือจะมีขายใน Shopee นะคะ แล้วก็ Lazada เราซื้อมาในราคาประมาณ 1,370 บาทนะคะ แล้วก็รวมค่าส่ง เราสั่งจาก Shopee อะค่ะ แล้วก็มีค่าจัดส่งด้วยอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าบาท ประมาณนี้นะคะ ชอบมากเลย เดี๋ยวเราจะใส่วันที่ดูคอนเสิร์ตของน้องแบมแบมนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ เราสามารถกดสั่งบัตรคอนเสิร์ตของแบมแบมได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่นั่งยังเหลือนะ โซน VIP ก็เหลือนะ ถ้าเป็นโซนปกติอะค่ะ ก็จะขายจนถึงวันจัดคอนเสิร์ตเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ไทยทิเก็ตนะคะก็เราก็มาเจอกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ครั้งหน้านะคะ ถ้าหากว่ามีของ unboxing อะไรนะคะ เราก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย พี่ชาลส์